ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ASACC รายการนี้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแกล้งกวางมาชนีกระเทยน้อยหอยสังก็ดูได้ และวันนี้อยู่กับเกม Xshot มารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมตั้งแต่กล่อง 399 บาท ถึง 5,999 บาท ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมจนถึง 12 มิถุนายน 2560
วันนี้จะ 5
ไม่รีวิว damage ต่างๆของนางนะจ๊ะได้วิวแค่ของแค่นั้นแหละ กล่องที่ 399 บาทนะคะอาวุธประชิด Courape sword 7 ดาว 60 วัน จ้ะ แค่นั้นแหละ นางเหมือนดาบ 12 อารามนั้น เก็ตชิมิเนี่ย ฉันไม่ต้องเล่นให้เหนื่อยเลย ต่อไปเป็นกล่อง 699 บาท ระเบิด Judgment Light กระแดะได้อีกนะคะ 7 ดาว 60 วันนะจ๊ะ Damage 125 ค่ะ ไปเลยลูกแม่ ต่อไปเป็นกล่อง 999 บาท Assault Rifle Justice Gun 7 ดาว 60 วัน หลายคนถามว่า Assault Rifle กับปืนกล อะไรประมาณนี้ มันก็คืออันเดียวกันแหละค่ะ แต่ดิฉันเคยเรียกว่าปืนกลเฉยๆ ต่อไปเป็นกล่อง 1,399 บาท ชุดเซ็ต God cloth-Order 7 ดาว 60 วันนะคะ เคลื่อนที่ไวบวก 2% ได้รับค่าเสียงบวก 100% การ์ดกันระเบิดได้รับ SP บวก 30% ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะจ๊ะ เฉยๆ status นางก็เฉยๆ ใส่อีชุดสูทน่าจะดีกว่า อีชุดแต่งงาน ไปต่อค่ะเป็นกล่อง
ต่อไป
2,299 บาท ปีก Order Angel Wings 8 ดาว 90 วัน บินได้ในห้องแชท Armor Web 3 เคลื่อนที่ไวบวก 5% ระดับค่าชื่อเสียงบวก 100% ตกจากที่สูงไม่เจ็บป้องกันพิษ ดูสิ นางมีความไม่สวยอย่างรุนแรง ฉันไม่ชอบเลย ให้ตายเถอะ ไม่สวยอ่ะ มีใครว่าสวยไหม ไม่สวยเนาะ ต่อไปเป็นกล่อง 3,299 บาท สัตว์เลี้ยง Robot Angel Order ระดับ จันทรานะคะ ท่านเขาเรียกจันทราเลย เลิศ 7 จันทรา ระดับความอิ่ม 800 นะคะ คุณสมบัติเคลื่อนที่ไวบวก 2% ค่าได้เสียบวก 100% เนี่ย skill สำเร็จเสมอ แต่จะแทนอันล่าสุด SP บวก 50% ระดับความอิ่มลดลงช้ามาก เป็นรูปแบบ
พอเปลี่ยนรูปแบบนะคะ
แบบนะคะนางก็จะกลายเป็นอะไรเนี่ย เป็นดาบระยะหลอนน่ากลัวจริงๆ ช่างมันเถอะ คุณสมบัตินะคะ PVE Max HP บวก 20 เอ้ย เพิ่ม 20 ค่าชื่อเสียงบวก 100% มี PVE Drop Item สูงสุดบวก 2 SP บวก 50% เล่น skill สำเร็จเสมอราคาแฮอันล่าสุดค่ะ ถ้าพูดเร็วขออภัยมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ต่อไปนะคะ เป็นกล่อง 5,999 บาท ปืน Assault Rifle Julia-Order 8 ดาวระยะเวลานะคะ Forever หรือใครแปลไม่ออกก็คือถาวรนั่นเอง ความสามารถพิเศษของนางนะคะ คือเมื่อศัตรูอยู่ไกลจะทำให้ยิงแรงขึ้นเหมือนเห็นอีป้ายนั่นไหม อีสงกรานต์ชนีกับผู้ชายสองคนนั้น นี่ ถ้าอย่างนี้มันก็จะแรงขึ้นกว่าตรงอีพวกนี้ เก็ตนะ เหมือนบางปืนอาจจะอยู่ไกลแล้วยิงเบาอะไรประมาณนี้ แต่ปืนนี้จะอยู่ไกลแล้วจะแรงขึ้น ฉันว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะยะ แต่นางมีความเลิศมีความสวย นี่เหมือนใส่กันโซเลยอะสวยงาม ว้าว ไม่ค่อยดีดเลย ดีดี ก็จบการสำหรับการรีวิวโปรโมชั่นประจำเดือนพฤษภาและมิถุนายนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะคะ เพราะมีเรียนหนังสือ ถ้าว่างตอนไหนก็จะรีบมาทำให้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเปิด loot box ของ Overwatch นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
I hate that I let you down, and I feel so bad about it. I guess karma comes back around, 'cause now I'm the one that's hurting, yes. And I hate that I made you think that the trust we had is broken. So don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect.